ดวงรายเดือนประจำเดือนสิงหาคม 2564 ราศีพฤษภ การงาน ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี จะมีโอกาสดีๆในการทำงานมากขึ้น มีโอกาสสมหวัง เผลอๆเกินเป้าหมายที่คุณตั้งไว้ด้วยซ้ำ การเงิน ดวงการเงินในช่วงเดือนนี้ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดี แต่ก็จะมีเรื่องให้คุณต้องควักกระเป๋าจ่ายอยู่ตลอดเวลา ความรักสำหรับคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันอยู่ แต่ก็มักจะมีเรื่องให้ทะเลาะกันเล็กๆน้อยๆ ความรักสำหรับคนโสด แม้ว่าตอนนี้สถานะของคุณคือโสด แต่ก็อยู่ในโหมด In Love มีโอกาสได้คุยกับใครบางคน ที่ทำให้โลกกลายเป็นสีชมพู เคล็ดลับเสริมดวง แนะนำ บริจาคหนังสือ บริจาคทุนการศึกษาเป็นต้น อานิสงส์จะส่งผลให้มีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต กดไลค์มีคนรัก กดแชร์ได้บุญมีบริวารมาก กดกระดิ่งเป็นผู้นำชื่อเสียงโด่งดัง กดติดตามเทพพิทักษ์ดูแลช่วยเหลือ ขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตามค่ะ